เมืองทองทีวีดีใจนะครับที่เห็นดาโน่วิ่งในสนามวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดแต่ก็ต้องทำงานหนักนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่มีปัญหาเล่นเซนเตอร์เล่นมิดฟิลด์ก็เหมือนกันแหละ
อืม
ต้องเล่นเต็มที่ของของของสโมสร วันนี้ก็ดีใจชนะด้วยดีใจมากครับ
ครับตอนที่เล่นดิวิชั่นหนึ่งก็เล่นเซนเตอร์นะ และทำประตูได้เยอะด้วยแต่วันนี้ไม่เติมวันนี้เน้นรับไว้ก่อน
ใช่ใช่ นานไม่ได้เล่นเซนเตอร์
เออ
วันนี้ต้องมีสมาธิเยอะๆก็นานไม่ได้เล่นที่นู่นนะไม่อยากเสียสมาธิอะไม่อยากขึ้นมากอะ
อืม
เราเราก็ดีใจดีใจ
แต่วันนี้เกมรับของเราก็ทำงานอย่างหนักเลยชลบุรีมีโอกาสยิงน้อยมากจากการทำเกมเข้ามาส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตคิมกับดาโน่ด้วยนะ
ใช่ใช่ก็เกมรับของเราวันนี้ก็ดีทุกคนทำงานเต็มที่เลยทุกคนมาเกมรับเกมรุก
อืม อืม อืม
ก็ดีก็ดีดีใจ
ครับชนะชลบุรีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่เราก็ทำมาได้ฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับทุกคนเรียกร้องอยากเห็นดาโน่กลับมาแล้ววันนี้ดาโน่ก็พยายามแล้วก็กลับมาจนได้
ใช่ขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณมากดาโนอยากลงมากอะวันนี้มาเจอกองเชียร์เต็มสนามด้วยก็ดีใจมากขอบคุณคนทุกคนขอบคุณกองเชียร์ ขอบคุณมากมากเลย
ครับ หวังว่าเวนส์เดย์กลางสัปดาห์จะเจอดาโน่อีกใน เอฟ เอ ครับกับโอสถสภานะ
ใช่ใช่ก็ต้องก็ต้องซ้อมเต็มที่แล้วก็น่าจะ ลองดูเดี๋ยวดู โอเคขอบคุณมากครับครับ